มาดูซอสที่เราต้องเตรียมสำหรับการทำซอสผัดไทยนะคะ อันดับแรกเลยสำคัญมากๆเลยก็คือซีอิ๊วดำค่ะทุกคน เดี๋ยวจะทำแบบเผื่อด้วยนะคะ แล้วก็เต้าเจี้ยวค่ะ เต้าเจี้ยวเม็ดนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ แล้วก็พริกป่นด้วยนะคะทุกคน อันนี้ที่มีก็จะเป็นหอมแดงนะคะ แล้วก็กระเทียมสับค่ะ เราก็จะมี พริกป่นนะคะ แล้วก็ ผงปรุงรสไก่ค่ะ และน้ำตาลทรายค่ะ เริ่มจากใส่น้ำมันก่อนค่ะ แล้วก็เจียวหอมและกระเทียมนะคะ
Så då vi har det här.
เดี๋ยว
Jag tittade på Google Maps. Thailand. Nej, vi har det bättre här. Vi är lite god här.
อืม
Du har mig och jag har dig. Och så skogsar långa
เดี๋ยว เดี๋ยว ออกเยอะห้ามา ออกดูห้ามา ผัดหอมแดงกับกระเทียมให้หอมค่ะทุกคน เริ่มสุกแล้วนะคะ จริงๆเราจะต้องใช้หอมแดงไทยนะคะ ถึงจะอร่อยมากๆเลยนะ มันจะหอมกว่านี้ แล้วก็เบาไฟลงนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ น้ำซอสผัดไทยคือต้องเน้นหวานไปเลยนะคะทุกคน เน้นหวานไปเลยค่ะ แล้วเราจะผัดให้น้ำตาลเป็นสีน้ำตาลนะคะ
Mm.
เสร็จแล้วก็ใส่ซอสนะคะ ซีอิ๊วดำค่ะ
Mm. Mm.
น้ำมะขามเปียกค่ะ อัตราส่วนเท่าๆกันเลยนะคะ สูตรนี้คือจะเข้มข้นค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ เต้าเจี้ยวค่ะ ผงปรุงรสค่ะ อันนี้เป็นรสหนึ่งมันจะไม่เค็มนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวนะ ทีนี้เราก็จะเคี่ยวน้ำซอส ให้หอมแดงแบบกับกระเทียมนะคะ เป็นน้ำเดียวกันค่ะ เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ เป็นน้ำซอสค่ะ นิดเดียวค่ะ ก็คือประมาณถ้วยใส่ถ้วยได้เลย ประมาณแบบอัตราส่วนหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยทุกอย่างเลยนะคะทุกคน ทีนี้เราก็เคี่ยวไปเลยจ้า สำหรับคนที่อยากจะใส่พริกป่นเลยเราใส่ได้เลยนะคะ สำหรับคนที่อยากจะชิมเราก็ชิมได้เลยนะคะ จะออกเปรี้ยวหวานเค็มค่ะ เราได้น้ำซอสหลังจากเคี่ยวแล้วนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันข้นๆ แบบนี้เลยค่ะ เราก็จะเอาไว้ผัดไทยได้นะคะทุกคน อันนี้น่าจะได้สักสองรอบนะคะ ก็เก็บใส่กระปุก เก็บใส่ถ้วยเอาไว้ ใส่ในตู้เย็นนะคะ ทำครั้งเดียวได้เลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นสมมุติว่าเรารีบมากๆ เราก็เอามาผัดใส่เส้นทุกอย่างที่เราชอบ เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นบะหมี่ เส้นสปาเกตตี้ก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำผัดไทยสูตรโฮมเมด คนอีสานในสวีเดนนะคะทุกคน เป็นผัดไทยใส่กุ้ง เราก็จะมีกุ้ง มีไข่สองใบ มีเส้นก๋วยเตี๋ยวผัดไทยนะคะ มีกะหล่ำปลีค่ะ ขอเน้นผักหน่อยนะคะ มีต้นหอมและถั่วงอกค่ะ พร้อมกับซอสผัดไทยที่เราทำไว้สำหรับผัดสองรอบได้เลยนะคะ ผัดกะหล่ำปลีค่ะ ใส่เส้นหมี่เลยค่ะทุกคน ใส่ซอสผัดไทยที่เราเตรียมไว้นะคะ เราใส่ไข่เพิ่มนะคะทุกคน พอน้ำเริ่มแห้งนะคะ เรามาใส่ผักที่เรา เตรียมไว้ค่ะ ก็จะเป็นต้นหอมนะคะ แล้วก็ถั่วงอกค่ะ ใส่กุ้งเลยค่ะ แล้วผัดต่อไปนะคะ เราจะใส่กะหล่ำปลีหรือว่าเราจะใส่ผักกาดขาวเพิ่มเป็นผักสดก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะทุกคน ผัดไทยกุ้งสด อาหารไทยในสวีเดนค่ะ